สวัสดีครับ พี่น้องสมาชิก กลุ่มออนไลน์พลังทีมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็เขาเรียกว่าจะมาแบ่งปันนะครับในเรื่องราวนะครับของ เขาเรียกว่าความรู้หรือข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เราจำเป็นต้องรู้แล้วก็ สามารถนะครับเอา หัวข้อตรงนี้นะครับ ไปต่อยอด กับธุรกิจของเรานะครับ หรือไปบอกต่อทีมงานเรานะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ในเรื่องของ รายได้ที่เข้าสู่ กระเป๋าเราหรือว่า หนังสือเล่มนี้นะครับ ที่เอามาแบ่งปันเนี่ยเป็นหนังสือที่ขายดีนะครับ ถือว่าเป็นระดับต้นๆของโลกเลยนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่มีชื่อว่าเงินสี่ด้านนั่นเอง ซึ่งเงินสี่ด้านก็คนที่เขียนก็คือเป็นโรเบิร์ต คิโยซากินะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เงินสี่ด้านเนี่ยมันจะไปเขาเรียกว่าบ่งบอกถึงรายได้ทั้งหมด4ช่องทางที่เข้าสู่กระเป๋าเรา แล้วรายได้แต่ละทางเข้าสู่กระเป๋าเราเนี่ยความแตกต่างเนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งวันนี้นะครับก็เขาเรียกว่าจะเอามาแบ่งปันในกลุ่ม ออนไลน์พลังทีมของเราเพื่อ วันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะได้ส่งต่อให้กับทีมงานของเราหรือได้เข้าใจนะครับ แล้วในเงินสี่ด้านตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีงานทั้งหมด4ช่องทางเนี่ย ก็จะอยู่ในเรื่องของ iShare ด้วย เราก็สามารถเอาตรงนี้นะครับไปพูดหรือไปบรรยายใน iShare ได้เลย นะครับ ทีนี้หัวข้อในวันนี้ก็คือ ทำไมนะครับต้องทำธุรกิจนะครับ แล้ว ธุรกิจนะครับทำไมต้องเป็นเครือข่ายนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นี่เองนะครับ เราก็สามารถที่จะ เอา YI Joy ได้นะครับ ซึ่งเป็นมันอยู่เกี่ยวกับในเรื่องของ YI Joy ของบริษัทเราพอดีเลย ฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็จะขอแบ่งปันนะครับในเรื่องราวของ4หัวข้อนี้นะครับ ก็คือเงินสี่ด้านงาน4ประเภทนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็พบกันช่วงเย็นๆนะครับ เวลาประมาณ 17 นาฬิกานิดๆนะครับ แล้วก็ หลังจากที่เราได้เคลียร์เรื่องราวต่างๆ งานต่างๆของเราเสร็จแล้วนะครับ ก็มา ไลฟ์สดให้ข้อมูลนะครับ แบ่งปันความรู้กันไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ เข้าสู่เรื่องราวต่างๆ ตรงนี้นะครับ ก็ จะเป็นในหัวข้อเลยนะฮะก็มีทั้งหมดวันนี้ก็คือ4เคล็ดลับ นะครับ รายได้เข้าสู่กระเป๋าเรา แล้วก็เขาเรียกว่า passive income นะครับ เวลาเราหยุดนะครับ แต่รายได้ก็ไม่หยุดก็ยังเข้าสู่กระเป๋าเราอยู่นะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับหัวข้อแรกนะครับที่จะมาบรรยายตรงนี้ก็คือมีทั้งหมด4ด้านด้วยกันนะครับ ด้านซ้ายเนี่ย ครับก็จะเรียกเป็นด้านตัว E แล้วก็ตัว S นะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับก็จะเป็นตัว B แล้วก็ตัว I นะครับเรามาเจาะลึกตัว E กันก่อนนะครับ E ก็คือ employee นะครับ หรือ เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าพนักงานนั่นเอง ซึ่ง ทางด้านของ employee เนี่ยนะครับก็จะมีรายได้เข้าสู่กระเป๋าเราเหมือนกันนะครับ ซึ่ง รายได้ที่เข้าสู่กระเป๋าเราทั้งด้านนี้เนี่ยก็คืออาจจะเป็น มาจากการที่เราเอา เวลานะครับไปแลกกับเงิน นะครับหรือว่าเอาความรู้ไปแลกกับเงินนี่คือสิ่งที่เราได้นะครับอย่างเช่นพนักงานประจำไม่ว่าจะเป็นทำงานที่ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถมีรายได้ตรงนี้ได้เข้าสู่กระเป๋าเราได้ทุกๆเดือนนะครับแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดของ ทางด้านของ employee หรือว่าลูกจ้างนะครับข้อจำกัดของเขาก็คือ <coughs> วันนี้เองเนี่ย เราไม่สามารถที่จะกำหนดในเรื่องของรายได้ได้ นะครับเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้คนที่กำหนดรายได้ให้เราเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของเจ้าของบริษัท หรือว่าเป็นเจ้าของของเจ้าของธุรกิจนะครับที่เราเข้าไปอยู่หรือที่เราเข้าไปปฏิบัติหน้าที่หรือว่าไปทำงานตรงนั้นเขาก็เป็นคนที่กำหนดรายได้ให้เราเองดังนั้นเราไม่สามารถที่จะกำหนดรายได้ตรงนี้ได้นะครับข้อที่2เนี่ยในเรื่องของเวลา นะครับเวลาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถกำหนดได้เช่นกัน ซึ่งเจ้าของกิจการนะครับหรือ หน่วยงานต่างๆที่เราเข้าไปทำเนี่ย นะครับเขาเป็นคนที่กำหนดในเรื่องของเวลาไว้ให้กับเราฉะนั้นวันนี้เมื่อไหร่ที่ก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดเราหยุดเนี่ยนะครับเราหยุดงานหรือนะครับหรือเมื่อไหร่ที่เรานะครับหยุดหรือเราไม่ได้ไปทำงานครับเราก็ไม่สามารถมีรายได้ได้ฉะนั้น ตรงนี้เองเนี่ยนะครับแสดงว่า employee หรือว่าลูกจ้างเนี่ย สิ่งหนึ่งนะครับที่ ทำให้เราเนี่ยนะครับไม่สามารถไปต่อได้เนี่ยก็คือหมายความว่าเราหยุดนะครับรายได้เราก็หยุดตามแล้วก็ณปัจจุบันเห็นไหมครับว่าความเสี่ยงเนี่ย ในการทำงานต่างๆเนี่ยเมื่อมันเกิดวิกฤตอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะทำงานต่อไปได้หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเนี่ยไม่หาอาชีพอะไรที่มันสำรองไว้เนี่ย ถ้าเรามีรายได้ทางเดียวครับเราก็ทำให้เราเนี่ยเหมือนกับมีไฟแค่หลอดเดียวนะครับมันก็สว่างแค่หลอดเดียวฉะนั้นวันนี้เองอย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าเกิดเราทำงานประจำไปด้วยครับเรามีรายได้ทางนี้ไปด้วยถ้าเป็นไปได้เนี่ย ให้เรานะครับหาเขาเรียกว่าหาอาชีพเสริมกับงานประจำที่เราทำอยู่ด้วยเราจะได้มีรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับสรุปก็คือ employee หรือว่างานประจำเนี่ยก็คือ1เราไม่สามารถกำหนดในเรื่องของเวลาเองได้นะครับก็คือเจ้าของบริษัทหรือว่าเจ้าของกิจการเนี่ยเป็นคนกำหนดเวลาให้เรานะครับ2รายได้นะครับเราก็ไม่สามารถกำหนดเองได้นะครับ ก็เขาจะจ้างเราเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราก็จะทำตามเท่านั้นซึ่งอาจจะมีเขาเรียกว่าเราสามารถที่จะทำให้มีรายได้มากกว่านั้นก็เพดานมันมีให้อยู่แค่นั้นเราก็ได้แค่นั้นนะครับนี่ก็คือในเรื่องของ employee นะครับหรือว่าลูกจ้างนะครับ ต่อมาตัว S ครับนะครับตัว S ก็คือ self employee นะครับหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนั่นเอง นะครับซึ่งธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะครับข้อดีของเขาก็คือหนึ่งเนี่ยเขา ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นลูกจ้างใคร นะครับเขาเป็นเจ้านายของตัวเองนะครับเขามาเปิดธุรกิจส่วนตัวทำด้วยตัวเองเขาสามารถหยุดก็ได้กำหนดเวลาอะไรเงี้ยของเขาเองได้หมดเลย นะครับซึ่งนี่เป็นเขาเจ้าของธุรกิจส่วนตัวอย่างเช่นร้านค้าขายของ ร้านเป็นหมอนะครับมาเปิดคลินิกอย่างนี้ครับก็เป็นธุรกิจส่วนตัวหมดเลยนะครับซึ่ง ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะครับก็มีหลายๆท่านอาจจะมาจากการทำงานประจำแล้วก็เก็บเงินก้อนหนึ่งมาก็มาเปิดร้านเป็นของตัวเองก็ได้อย่างนี้ครับร้านตัดผมเสริมสวยนี่ก็ถือว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับ แต่ทีนี้ในการที่เราเป็นธุรกิจส่วนตัวเนี่ย นะครับสิ่งที่เรา fixed cost หรือสิ่งที่เราจะต้องมีคือหนึ่งในเรื่องของต้นทุน นะครับในเรื่องของต้นทุนที่เราจะต้องแบกเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีธุรกิจใหญ่นะครับต้นทุนเราก็สูงพอสมควรนะครับถึงจะมีธุรกิจขนาดไหนได้แล้วก็ สายป่านนี่ก็ต้องยาวนะครับพอสมควรเพราะว่าเมื่อเกิดสภาวะหรือเกิดวิกฤตอะไรแล้วแต่เนี่ยถ้า บางครั้งเนี่ย เงินทุนเรามันไม่ยาวพอเนี่ยมันไม่เยอะพอนะครับมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถไปต่อได้ นะครับแล้วก็ข้อที่2เนี่ยในเรื่องของ เวลานะครับในเรื่องของเวลาเนี่ย หมายความว่าวันนี้เองเนี่ยถ้าเกิดวันนี้เราหยุดร้านเนี่ยธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเกิดเราหยุดขายของแล้วหยุดร้าน ไปวันหนึ่งเนี่ย แสดงว่าวันนั้นเนี่ยรายได้ก็ไม่สามารถเข้าสู่ ร้านเราหรือไม่สามารถเข้าสู่ธุรกิจเราได้เช่นกันดังนั้นผมขอยกตัวอย่างอย่างเช่นวันนี้ถ้าเกิดเราเปิดร้านเสริมสวย ถ้าเกิดเราเปิดร้านเสริมสวยเสร็จปั๊บเนี่ยแล้ว วันนี้เราปิดร้านเนี่ยนะครับก็แสดงว่าไม่มีลูกค้าเข้าร้านรายได้เราก็ไม่มีเช่นกันนะครับนี่คือธุรกิจส่วนตัวแต่ว่าอย่างที่บอกเขาว่าณปัจจุบันเนี่ยความเขาเรียกว่าการที่บางคนมีธุรกิจส่วนตัวของตัวเองก็คือดีอยู่แล้วแต่ ในสภาวะเศรษฐกิจหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยนะครับโลกภายนอกเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนเนี่ย บางครั้งเนี่ยการที่เราทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยอย่างที่บอกว่า ถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าปรับธุรกิจเราให้มันตรงกับ เศรษฐกิจณปัจจุบันหรือเราไม่สามารถปรับธุรกิจของเรานะครับให้มัน เขาเรียกว่า ความก้าวหน้าของธุรกิจกับโลกณปัจจุบันได้เนี่ยก็มีโอกาสเสี่ยงนะครับที่จะปิดธุรกิจเราลงได้ฉะนั้นการที่มีธุรกิจส่วนตัวเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะถ้าเกิดเราสามารถเสริมนะครับเป็นธุรกิจอะไรก็ได้นะครับเสริมรายได้เข้าสู่ธุรกิจส่วนตัวเราได้อีกทางหนึ่ง นะครับก็จะทำให้ธุรกิจของเรานะครับไปต่อได้ฉะนั้นนะครับของธุรกิจส่วนตัวหนึ่งก็คือ สิ่งที่เราต้องมีก็คือหนึ่งแน่นอนว่า เราต้องมีต้นทุนในการสร้างธุรกิจแน่นอนยิ่งถ้าเกิดเราขยายสาขาเนี่ยต้นทุนก็จะสูงขึ้นนะครับ สองก็คือต้องมีความรู้นะครับถ้าไม่มีความรู้นะครับเราก็ไม่สามารถขยาย ธุรกิจไปต่อได้นะครับสามเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราหยุดเนี่ยนะครับ รายได้เราในธุรกิจเราก็หยุดเช่นกัน แสดงว่าฝั่งด้านซ้ายนะครับตัว E แล้วก็ตัว S เนี่ย หยุดนะครับรายได้เราก็หยุดเช่นกันนะครับนี่คือ รายได้2ทางของลูกจ้างแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวจะอยู่ข้างเดียวกัน นะครับแต่ทีนี้เรามาดูนะครับว่า ทางด้านขวาเนี่ยนะครับก็จะมีตัว B แล้วก็ตัว I ซึ่งด้านขวาตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นรายได้ที่เราหยุดนะครับแล้วรายสมมติว่าเราหยุดเนี่ยแต่รายได้เราไม่หยุดนะครับจะอยู่ทางด้านขวาซึ่งทางด้านขวาก็จะเป็นเรียกง่ายๆคือการเอาเงินมาต่อยอด อย่างเช่นนะครับผมยกตัวอย่าง ทางด้านขวาตัว I ก่อนนะครับ I investor หรือว่านักลงทุนนะครับกลุ่มนี้นะครับเขาก็จะมีอย่างเช่นนักลงทุนสร้างอสังหาริมทรัพย์ ที่เราเห็นนะก็อาจจะเป็นพวกคอนโด นะครับพวกบ้านจัดสรรอย่างเงี้ยครับที่เขาสร้างแล้ว ถ้าเป็นคอนโดเนี่ยเขาสร้างเสร็จเขาก็เปิดให้คนเช่าอย่างนี้ครับในขณะที่เขาหยุดเนี่ยรายได้ก็ยังเข้ากระเป๋าเขาอยู่ นะครับหรือบ้านจัดสรรเขาทำเสร็จเขาก็ขายได้นะครับหรือให้เขาเช่าก็ยังมีหมุน รายได้เขาก็ยังเข้าอยู่นะครับหรือ กลุ่มที่นะครับเป็นนักลงทุนเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์หรือหุ้นอย่างนี้ครับในขณะที่เราหยุดนะครับกำไรก็ยังเข้าเราอยู่แต่ต้องมีความรู้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีความรู้ด้านนี้มันก็ไม่สามารถที่จะจับกำไรหรือทำให้ธุรกิจหรือนักลงทุนเราไปได้นี่คือการนักลงทุนแต่ว่าถามว่าต้นทุนสูงไหมสูงมาก ผมยกตัวอย่างเช่นนักลงทุนอย่างเช่นในห้างก็ได้นะถ้าในห้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ห้างใหญ่ๆเวิลด์เทรดใหญ่ๆเนี่ยก็คือนักลงทุนที่เข้ามาลงเพราะอะไรเพราะวันนี้เองเนี่ย นะครับเขาไม่ต้องมาอยู่ที่ห้างนะครับคือเจ้าของห้างไม่จำเป็นต้องมาอยู่ที่ห้างเนี่ยเขาก็จ้าง พนักงานเคาน์เตอร์บัญชีรปภ.จนถึงนู่นแหละผู้จัดการผู้บริหารเนี่ยจ้างของ employee หรือว่าลูกจ้างครับมานั่งบริหารแทน ในขณะนั้นเนี่ยตัวเขาเนี่ยไม่อยู่ที่ห้างหรือไม่อยู่ที่ธนาคารธนาคารก็ได้เจ้าของแบงค์เนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่เนี่ยแต่ในขณะนั้นเขาก็ยังมีรายได้แต่นี่คือการลงทุนเหมือนกันนะครับเป็นการลงนักลงทุนเพื่อเอาเงินต่อเงินต่อนะครับฉะนั้นเองเนี่ย investor เนี่ย หรือนักลงทุนเนี่ยคือการต่อเงินเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันต้องมีทุนที่ใหญ่พอสมควร นะครับถ้าใครมีก็สามารถทำได้สร้างตึกให้เขาเช่าสร้างอพาร์ตเมนต์คอนโดก็ได้แต่ถ้าเกิดคนไม่มีนะครับก็ไม่สามารถทำตรงนี้ได้เช่นกันนะครับนี่คือตัว I นักลงทุน ต่อมาครับก็คือตัว B แต่ว่านักลงทุนอย่างที่บอกว่า I เนี่ย investor เนี่ยเวลาเขาหยุดเนี่ยรายได้เขาไม่หยุดนะเขายังมีรายได้ของเขาต่อเนื่องกันอยู่ นะครับต่อมาคือตัว B ครับตัว B ก็คือ business owner business owner ก็คือเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ นะครับเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ อย่างเช่นเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่หรือเป็นเจ้าของระบบนั่นเอง ซึ่งเจ้าของระบบเนี่ยข้อดีของเขาก็คือ การบริหารจัดการทุกอย่างนะครับที่อยู่ในบริษัทเขาเนี่ยเขาจะใช้ระบบในการบริหารจัดการทุกอย่างเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นการวางนะครับระบบของการเงินการวางระบบของพนักงาน การวางระบบของมาตรฐานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานสินค้าไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานของ ในรูปแบบของพนักงานต่างๆหรือคนที่มีศักยภาพเนี่ยเขาจะวางระบบในการรันในการทำงานของเขาหมดเลย ฉะนั้นอย่างที่บอกว่าวันนี้เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธนาคารใหญ่ๆอย่างนี้ครับก็จะมีการวางระบบของเขาเพราะอะไรเพราะเขาจะให้ระบบในการทำงานของเขาเองระบบมันจะออโต้ของเขาเองในขณะที่เขาหยุดเนี่ยนะครับรายได้เขาไม่หยุดเช่นกันฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย คนที่รวยที่สุดหรือคนที่ต่อยอดแล้วทำให้ passive income จริงๆก็คือคนที่ใช้ระบบเป็น ในการบริหารจัดการในการบริหารองค์กรต่างๆเนี่ยเขาใช้ระบบเป็นครับพอเขาใช้ระบบเป็นนะครับมันก็จะทำให้งานเขาในขณะที่หยุดงานเขาก็สามารถใช้ระบบได้ แต่ในการลงทุนอย่างเช่นเรามีแบงก์ซึ่งแบงก์หนึ่งลงทุนก็คือสูงมากนะครับกว่าที่จะเป็นโครงสร้างของธนาคารเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่ง ครับแต่ว่าใน Business Owner เนี่ยนะครับมันมีธุรกิจหนึ่งเช่นกันที่อยู่ในนี้ แต่ธุรกิจเนี้ยเขาใช้ระบบในการจัดการเหมือนกัน เราหยุดทำนะครับรายได้เราไม่หยุด แล้วก็มีระบบในการจัดการแต่ข้อดีก็คือมันลงทุนต่ำไม่มีความเสี่ยง ธุรกิจนั้นชื่อว่า Network Marketing ซึ่ง Network Marketing เนี่ยก็คือเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ที่อยู่ใน โมเดลของ Business Owner หรือเป็นธุรกิจที่ใช้ระบบในการบริหารจัดการเอง เหมือนกันกับตอนนี้นะครับที่ Success More เนี่ยนะครับเป็นธุรกิจ เขาเรียกว่าใช้ระบบในการทำงาน ในขณะที่เราหยุดเนี่ยรายได้เราไม่หยุดแต่ระบบของบริษัทเนี่ยก็ยังรันระบบของทีมงานเรายังทุกอย่างมันยังรันอยู่เลยนะครับนี่คือข้อที่1นะครับข้อที่2ก็คือ มันลงทุนต่ำเพราะอะไรเพราะว่า Success More ลงทุนแค่300 บาทไม่ต้องไปลงทุนเป็นล้าน2ล้านหรือ10ล้าน20ล้านนี่คือข้อดีของธุรกิจเครือข่ายของ Success More นะครับข้อที่3เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้า นะครับเพราะว่า บริษัทเนี่ยเป็นคนจัดการเรื่องของสต็อกสินค้าเองพนักงานทุกอย่างบริษัทเป็นคนจัดการเองหมดเลย ฉะนั้นนี่คือข้อดีของเราที่เราโชคดีที่อยู่กับ Success More นะครับ ข้อที่4ก็คือในการสร้างสาขาเนี่ยเราก็ไม่ได้ลงทุนเองในการสร้างสาขา นะครับบริษัทเป็นคนลงทุนเองหมดเลยนี่คือข้อดีของเรานะครับข้อที่5ก็คือระบบของบริษัทเขามีอยู่แล้วในการรันในการสอนทีมงานเรานะครับให้ทีมงานเราเป็นงาน โดยที่ เราไม่ต้องจัดระบบเองไม่ต้องไปสร้างระบบเองเพื่อสอนให้นักขายหรือว่าทีมงานเราเป็นระบบฉะนั้น องค์ประกอบนะครับที่อยู่ใน Business Owner หรือหยุดทำแล้วรายได้ไม่หยุดก็อยู่ในธุรกิจเครือข่ายด้วยเช่นกัน ธุรกิจเครือข่ายตรงนี้ก็คือตอนนี้ขณะนี้ก็คือ Success More เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ มีทั้งระบบในการบริหารจัดการภายในที่ดีมีระบบในการบริหารจัดการ ทีมงานของเราที่ดีมีระบบในการจัดการบริหารทุกอย่างองค์กรสาขาต่างประเทศนะครับหรือในประเทศต่างๆเนี่ยเราจะมีระบบในการวางให้หมดเลยฉะนั้นข้อดีคือ1เราสมัครแค่300 บาทซึ่งมันต้นทุนมันต่ำมากนะครับสาขาทุกอย่างบริษัทเปิดหมดเลยนี่คือข้อดีของ Success More หรือ Network Marketing ที่เราทำกันอยู่นะครับ นี่คือเป็นข้อมูล4นะครับเงิน4ด้านงาน4ประเภทนะครับซึ่งเราก็สามารถนะครับเอาไปต่อยอดให้กับทีมงานหรือถ้าเกิดเรา ได้ข้อมูลตรงนี้เสร็จก็เอาไปเขาเรียกว่าแบ่งปัน นะครับให้กับ องค์กรของเราพอเขาเข้าใจว่าอ๋อวันนี้เองเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ มีธุรกิจที่มันสามารถหยุดทำแล้วรายได้ไม่หยุดแล้วก็สามารถมีธุรกิจที่ เติบโตหรือเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ที่เป็นระบบขนาดใหญ่ได้นะครับเหมือนกับห้างต่างๆหรือธุรกิจขนาดใหญ่ต่างๆที่เราอยากจะได้อยากจะมีแต่ตรงนั้นมันลงทุนสูงมากแต่ Success More ลงทุนแค่300 บาทนะครับ โอเคเนาะวันนี้ก็ได้แบ่งปันในเรื่องราวของเงิน4ด้านงาน4ประเภทแล้วนะครับก็ ในเรื่องของสินค้านะครับของบริษัทก็เดี๋ยวคืนนี้2 ทุ่มนะครับก็จะมีวิทยากรมีแอดมินนะมาแบ่งปันในเรื่องของสินค้าต่อนะครับผมมั่นใจว่า ในหัวข้อทั้งหมด 4 ข้อที่แบ่งปันนี้นะครับ ทุกท่านเนี่ยสามารถเอาไปใช้หรือ ความ